สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วิถีบ้านๆนะครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาชม การหาลายหาระดับหลุมนะครับผม พื้นที่ตรงนี้จะทำคอกวัวนะครับ ในการทำคอกวัวนะครับผม เสาแปดต้นนะครับผม วิธีหาลายหาหลุมหาฉากหาระดับนะครับผมของหลุมนะครับผม ก็ ก็ได้ขุดหลุมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เทลีนนะครับผมนี่ครับ <coughs> ก็มีเชือกเอ็นนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นการตีผังก่อนนะครับ ตีผังหาระดับครับ ความสูงนี่คือระดับนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็วัดลงไปนะครับผม วัดลงไปห้าสิบเซนทุกหลุมจะเท่ากันหมดเลยนะครับ ปูนเทลีนก็ห้าเซนนะครับผม ทีนี้ระดับมันก็จะเท่ากันหมดเลย ตัวผังนี้คือตีระดับเท่ากันหมดเลยนะครับ ถ่ายระดับเรียบร้อยนะครับผม ก็เทลีนครับ การหาฉากนะครับผม อันดับแรกคือต้องตีผังก่อนนะครับผม ตีผังถ่ายระดับให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะขุดหลุมนะครับผม ความห่าง แต่ละหลุมก็สี่สิบ สี่เมตรนะครับขอโทษทีครับสี่เมตรนะครับผม นี่คือการหาลาย หลุมก็จะเท่ากันหมดเลยหมดเลยนะครับผม เพราะว่าระดับพื้นน่ะไม่เท่ากันนะครับ พื้นยังไม่ได้ระดับนะครับ พื้นดิน เราก็ต้องตีผังนะครับ ในการหาลายหาฉาก นี่นะครับ ก็ได้มีการขุดหลุมและเทลีนเรียบร้อยนะครับผม ก็วัดจากเอ็นตัวนี้ลงไปนะครับห้าสิบเซนทุกหลุมก็จะเท่ากันหมดเลย เทเทปูนนะครับ นี่ปูนที่เทแล้วนะครับผม ก็เมื่อคืนมีฝนตกด้วยนะครับผม วัดจากตัวนี้ลงไปเลยนะครับผม นี่ฮะ มันก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับ นี่คือเส้นระดับนะครับผม เส้นเอ็นนี่คือเส้นระดับหมดเลย ระดับคือเสมอหมดนะครับ ในการถ่ายระดับเสร็จเรียบร้อย เวลาขุดไปก็ต้องวัดลงจากเส้นเอ็น ให้เท่ากันหมดเลยจากพื้นปูนข้างล่างนะครับผม พื้นลีน <coughs> ทุกหลุมก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับ การหารายระดับหลุมนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับผม ก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับ ระดับผังนะครับ ผังนี่คือทายระดับเสร็จหมดนะครับผม ระดับเท่ากันหมดเลย สังเกตดูว่าดินฝั่งนู้นจะสูงนะครับ ถ้ามองจากลายผังตัวนี้นะครับผม นะฮะ เพราะว่าดินไม่ได้ระดับ แต่เราต้องเอาระดับนี้เป็นเกณฑ์เลยระดับที่เราทายระดับนะครับผม มันก็จะเท่ากันหมดเลย แล้วก็วัดลงไปจากเอ็นนะครับผม จากพื้นปูนนู่นนะครับ ถึงเอ็นนี่ก็ห้าสิบเซนนะครับผม ทุกหลุมเท่ากันหมดเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นคอกวัวนะครับผม นะฮะ เวลายกเสาก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับผม มันจะง่ายนะครับผมถ้าเราตั้งเอาตั้งเอาข้างบนจะไม่เท่ากันนะครับผม หัวเสาจะไม่เท่ากัน เราต้องหาระดับจากดินดีกว่าง่าย เสาก็ใช้เสาหนาห้านะครับผม สามเมตรห้าสิบนะครับความสูง ลงดินไปอีกสามไอ้ห้าสิบเซนนะครับ แปดต้นนะครับเป็นโมเดิร์นธรรมดานะครับ เหล็กก็ใช้นิ้วคูณสองนะครับผม แล้วก็นิ้วคูณสามนะ อันนี้ก็จะเป็นแปรลายนะครับผม เป็นแปรลายนะครับผมใช้ตัวหนาเลยนะครับ นี่ครับ มีอยู่แปดต้นนะครับผม กว้างก็สี่เมตรนะครับ ความกว้าง ก็ทำแบบยาวเลย นี่ครับคือ เตรียมพื้นที่จะทำคอกวัวนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ขุดหลุมเทลีดนะครับวันนี้ ให้เพื่อนๆมาชมในการทำหลุมนะครับ ให้เท่ากัน ในพื้นที่ที่ดินไม่เสมอนะครับผม พื้นที่กว้างนะครับผม ยาวตั้งสิบสองเมตรนะครับ ความยาว ความกว้าง สี่เมตรนะครับผม ครับวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ